ทำไมมึงเอาชื่อกูออก
ก็เวลาเขานัดมาทำงานมึงชอบขาดนี่ มาบ้างไม่มาบ้างใครจะอยากให้มึงอยู่กลุ่มด้วยวะ
ก็กูไม่ว่าง แต่กูก็พยายามช่วยอย่างอื่นอยู่แล้วไง ไม่ใช่ไม่ช่วยเลย ทำไมไม่เห็นใจกันบ้างเลยวะ
ไม่ว่างอะไร วันๆกูเห็นมึงไปเที่ยวแต่ร้านคาราโอเกะ ไม่เห็นมึงจะทำหาอะไรเลย
มึงไม่รู้อะไร มึงอย่ามาพูดแบบนี้กับกูนะ
แล้วมึงจะทำไมกูละฮะไอ้ไข่มุก
เบียร์ มึงช่วยอธิบายพวกสมองทึบที่ฟังหน่อยสิ
กลัวชื่อมึงออกเอง
ไม่จริงอ่ะ มึงเป็นเพื่อนกูนะเบียร์ มึงควรช่วยกูไม่ใช่หรอ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอเบียร์
ใครเพื่อนมึง กูไม่เคยมีเพื่อนเห็นแก่ตัวแบบมึง ถ้าไม่ว่างไม่มีเวลา มึงก็ลาออกไปเลย อยู่ไปก็เป็นภาระเพื่อนคนอื่นเขา
วันคืนที่เนิ่นนานที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทน
เฮ้ยเบียร์ทำเกินไปหรือเปล่าวะ
ความฝัน มีคำสัญญา
ไม่เกินไปหรอกน้อยไปด้วยซ้ำ
ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน
ใครบอกให้มันมายุ่งกับพี่กายของกูก่อน
แม้คืน